อายุคุณตากล้องนี่ถ้าคูณด้วยสองนี่ก็น้ำหนักตัวเลยใช่ไหม
พี่อ๋อง
<laughs> แสดงว่าถูก <laughs> ช่วงนี้กินเค้กบ่อยนะเธอ
ไปเลย
เฮ้ย อายุก็ยี่สิบห้าน้ำหนักก็ห้าสิบโอ้โห
บ้าบอ
<laughs> โอ้โห เตี้ยเตี้ยตันตันมันคงเหลือเกินคุณตากล้องคุณ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋อง JAXX Auto Trade วันนี้ก็มารีวิวรถเข้าใหม่ จริงๆมันมีทั้งหมด หก คัน แต่ว่าด้วยความว่าเห็นมันรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆ ก็เลยเอาไปเก็บสี อันนี้แจ้งก่อนเลยว่าเก็บสีรอบล่างไม่ได้ไปเคาะเคอะอะไรเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ รบกวนคุณผู้ชมช่วยกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง JAXX Auto ด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สี่ สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at at JAXX Auto นะครับ ส่วนใหญ่ ไลน์ แอด อ่ะผมอาจจะเข้าไปตอบ อันนี้บอกก่อนเลยแล้วก็ในคอมเมนต์ของ YouTube เนี่ยก็จะเข้าไปตอบให้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออะไรยังไงหรือแนะนำอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นใหม่ช่วงสงกรานต์นะครับ ถึง สามสิบ เมษายนปี หกห้า นี้ แจ้งก่อนเลยว่าออกรถที่นี่ มี gift voucher ให้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามารถไปใช้อะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นไปตามที่เงื่อนไขของธนาคารและบริษัทเป็นผู้กำหนด ของแถมมีให้ หก อย่างดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน เออ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือน แหม เน้นซะแม่งเหมือนถูกเลย เหมือนละเหมือนละชอบใจ อายุคุณตากล้องนี่ถ้าคูณด้วยสองนี่ก็น้ำหนักตัวเลยใช่ไหม
พี่อ๋อง
<laughs> แสดงว่าถูก <laughs> ช่วงนี้กินเค้กบ่อยนะเธอ
ไปเลย
เฮ้ย อายุก็ยี่สิบห้าน้ำหนักก็ห้าสิบโอ้โห
บ้าบอ
<laughs> โอ้โห เตี้ยเตี้ยตันตันมันคงเหลือเกินคุณตากล้องกูเนี่ย โอเค คันแรกเลยนะครับตัวนี้ มันเป็นแบบว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันเหมือนน้องๆ rare item ถามว่าทำไมไม่ใช่สีนะ ตัวนี้เป็น Triton สี่ ประตู สองจุดสี่ จี ที Premium ฟังดีๆนะครับ ตัวนี้เกียร์ธรรมดานะ เกียร์ธรรมดานะ ปี หนึ่งเก้าจุดหนึ่งเก้า ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ป้ายแดงขายอยู่ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน เราขายอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท บอกก่อน ขับสี่ แต่เป็นเกียร์ธรรมดา หายากนะ บอกก่อน อันนี้ใช้ลุยเต็มที่ บอกให้เลยว่าชอบลุยลุยแบบว่า ลงหินโขดหินอะไรเงี้ย สนุก คันนี้ลุยแน่นอนนะครับ ตัวนี้จะเป็น จี ที Premium ยังไง เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูในห้องโดยสารกัน ก่อนอื่นเราดูในห้องเครื่องกันก่อนว่ารถสวยแค่ไหนปี หนึ่งเก้าจุดหนึ่งเก้า สวยไหม
อืม
น้องๆป้ายแดงล่ะครับเพ่ สวยมากคันนี้ หัวน็อตเม็ดอาร์คนะครับ สี marking ยังอยู่ครบเลย ป้ายมอกก็มีให้นะ
ก็ใหม่ๆนะคะ
มันก็ใหม่มากเลยล่ะค่ะ โอเค เข้ามาเนี่ย จี ที Premium เนี่ย แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นตัว จี ที Premium Gear Auto มันจะมีในพวกของ Cruise Control ให้นะครับ ตัวนี้เป็นพอเป็นเกียร์ธรรมดาเขาก็ไม่ได้ใช้ Cruise Control ให้ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก speed นะครับ กุญแจ Keyless Go เท่านั้นก็จะเป็น Push Start ให้ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า มีระบบกะระยะคัดรถคันหน้าได้แรกเนี่ยปุ่มปรับระดับไฟหน้าได้นะครับ ป้องกันล้อหลังสไลด์ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ให้นะครับ ตัวในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนก็เปิดปิดออโต้ให้ ด้านนี้ก็จะเป็น multifunction ให้นะครับ ก็ในเรื่องของ onboard ตรงนี้ trip A trip B ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบสี่ โล พอมาด้านฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องของกล้องรอบคันนะครับอันนี้แจ้งก่อนควบคุมวิทยุให้ตรงนี้โทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียงตัวนี้พอดีการ์ดเนี่ยเราเก็บ เราเก็บไว้ข้างใน เรายังไม่ได้เอามาเสียบนะครับ ตัวนี้ก็จะมี map ให้แอร์เป็นแยกซ้ายขวาอิสระหรือแอร์สองโซนให้นะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะมี diff lock auto start stop เนี่ยอันนี้มีระบบเออเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์มุมอับให้นะครับ park ตัวเซ็นเซอร์ parking ให้ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย อุปกรณ์ครบมาก ตัวนี้ขับสี่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ บอกก่อน นี่ครับ ระบบโหมดขับสี่นี่ขับสองขับสี่แล้วก็ C H L C C L L C นะ นี่แล้วก็ระบบตรงนี้เคยอธิบายไปอยู่ในไอตัว Pajero Sport ตัวโฉมปัจจุบันนะครับนี่ลงเอ่อช่วยลงทางลาดนะครับ ด้านในมีเอ่อตัวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรตัว power outlet อีกหนึ่งช่องให้ ตัวนี้ก็มีทั้งหมดสองช่องให้นะครับ จี ที Premium ตัวนี้เบาะไฟฟ้าข้างเดียว เบาะหนังนะครับ ด้านบนนี่เลยของ จี ที Premium ก็คือแอร์หลัง เป็นแอร์บนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบอกก่อนเลยนี่เร่งเร่งแอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยปรับได้เลยสามช่องปิดนะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ยังไม่ได้ gift voucher หมื่นห้านะ ของแถมมี หก อย่างมีให้หมดนะครับ สนใจนะครับติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สี่ สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอด แอด JAXX Auto นะครับ ไปดูคันต่อไปดีกว่ากับ จี ที โฟร์ Win นะครับ จี ที Premium โฟร์ Win เดี๋ยวไปดูกันว่าสวยแค่ไหน อันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะ สีขาวๆเลยไปต่อมานะครับเป็น Pajero Sport จี ที Premium โฟร์ Win นี่กล้องอยู่นี่ กล้องรอบคันเหมือนกันนะ เนี่ย ฉะนั้นตัว Triton เมื่อกี้ก็กล้องรอบคันอย่างที่บอกเนี่ยส่วนใหญ่เวลากล้องรอบคันดูง่ายๆนะครับดูด้านหน้าไม่อยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็กล้องฝั่งกระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะอยู่ติ่งด้านล่างนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันตัวนี้ปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งเก้า ไมล์เท่าไหร่ครับดูด้านใน ป้ายแดงขายอยู่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เราขายอยู่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทขาวๆเนียนๆ ดูด้านในดีกว่า
โอ้อันนี้ก็ใหม่เลย
รถคันนี้แจ้งก่อนเลยว่าสวยๆเดิมๆหัวน็อตเม็ดอาร์ค marking ป้ายมอกอยู่ครบ จี ที Premium แต่ตัวนี้มันเป็นตัว หนึ่งแปดจุดหนึ่งเก้า มาอยู่ที่ ห้าหมื่น โล ผมบอกก่อนว่าไอ้ตัวสีดำที่เราทำอ่ะตัวนี้จอมันจะเป็น Full Digital นะครับจอตัวนี้ก็จะเป็นจอ สิบ นิ้วนึกออกใช่ไหมอันนี้เป็นตัวก่อนโฉมปัจจุบันดังนั้นไมล์เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกแต่จริงๆเป็นคนที่ โบราณ ชอบแบบนี้มันดูง่ายดี แต่ถามว่าถ้าเป็นดิจิตอลมันก็จะดูสะดวกนะครับอันนี้แจ้งก่อนตัวนี้ บอกคำเดียวว่าจัดเต็มมากตั้งแต่กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า ระบบในเรื่องของไฟหน้า ขึ้นลงได้นะครับ park sensor มีให้ เซ็นเซอร์กะระยะรถคันหน้าก็มีให้ตัวพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction พร้อมกับ paddle shift แต่ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของไฟหน้าเปิดปิดออโต้ ตัวในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนก็เปิดปิดออโต้ดี paddle shift อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็มี cruise control ให้เป็น adaptive cruise control แล้วนะครับ ด้านล่างลงมาในตัวกะระยะเห็นไหมครับ ใช้งานได้จริงนะบอกให้เลยโคตรสะดวกเลย ตอนแรกก็กังวลนะขาอมเบรกไว้หน่อยแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆใช้งานได้จริงนะครับ ถัดมาด้าน ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นกล้องมองรอบคันระบบควบคุมเรื่องเสียง entertainment แต่ตัวนี้ยังไม่มีโทรออกวางสายหรือสั่งการด้วยเสียงเห็นไหมตรงนี้หายไปนะครับจอตัวนี้เหมือนกับ Triton เมื่อกี้เลยก็คือเราเก็บไอ้นี่ไว้ Memory Card นะครับก็คือตัวนี้มี map มีอะไรให้เรียบร้อยแอร์แยกเป็นสองโซนได้นะครับนี่แจ้งก่อนเลย ด้านล่างถัดลงมาก็จะเป็นในเรื่องแอร์หลังให้ระบบ ตัวเซ็นเซอร์อับสายตาให้นะครับตัวนี้เป็นเรื่องของระบบแอร์คือนาโนนะครับ Differential ไอ้พวก Diff Lock ก็มีให้ เกียร์เป็นออโต้แบบ Tiptronic ให้เรียบร้อยแล้วกล้องมองรอบคัน นะอันนี้แจ้งก่อนเลย ถัดมา ในเรื่องของนี่ครับ ขับ สี่ ขับ สอง ขับ สี่ C S L C C L L C ถัดมาด้านใน ตัวนี้มี ยู เอส บี อีกหนึ่งช่องแล้วก็ตัวปลั๊กไฟบ้านเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นจอ Infotainment Air ทุก ที่นั่งเลยนะครับ กระจกตัดแสงออโต้ให้อยู่แล้ว อันนี้แจ้งมาก่อนนะครับ บอกก่อนเลยว่าน่าเล่นน่าใช้ น่าเอาไปขับกลับบ้านสงกรานต์นะครับ ป้ายแดงขายอยู่ล้านห้าสองหมื่นเก้าพันล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพันขายอยู่หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันจัดไฟแนนซ์ได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่งวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก เดือน รับ gift voucher ทุกคันเลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ของแถมอีก หก อย่างมีให้แน่นอน ต่อมานะครับ รถเล็กๆ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เป็น Mitsu Attrage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งแปด เกียร์ออโต้ ป้ายแดงขายอยู่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท เราขายอยู่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ ปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งแปด รถ สาม ปีนิดๆ เนาะคุณตากล้องเนาะ สวยปะ งามกิฟ
อืม ชอบจังเลยอะไรที่แบบสะอาดสะอาดดูแบบขาวๆอ่ะ
อืมผมก็ชอบนะขาวๆอ่ะ ไปดูห้อง
แล้วแล้วผมก็ชอบอะไรด้วยนะ
ผมชอบขาวๆเออช่างมันเถอะเข้าข้างใน
แล้วก็ชอบอะไรด้วย
<laughs> ไม่ต้องเผาบ้านไปไปดูนะ พอเป็น จี แอล เอ็กซ์ ก็จะเป็นสวดคีย์นะครับกุญแจบิดธรรมดามีรีโมทให้ตัวนี้ในเรื่องของกระจกมองข้างมีปรับและพับไฟฟ้าป้องกันล้อหลังถลายมีให้ ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบหก โล นี่เลย นะ พวงมาลัยเป็น multifunction ฝั่งซ้ายข้างเดียวนะครับโทรวางสายสั่งแล้วก็สั่งการด้วยเสียงควบคุมเสียงมีให้ครบนะครับตัวนี้เป็นจอของมิตซูเองเอ่อจอของมิตซูเองเลยนะครับแอร์เป็นหมุนมือ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้ นะช่องเสียบใส่คงใส่ของเล็กๆน้อยๆจุกจิกมีให้ เห็นปะ ก็จะดูเล็กๆ power outlet อยู่ด้านนี้นะครับมีให้เรียบร้อย ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท สวยๆ เอาไปขับรถช่วงนี้น้ำมันแพง รถเล็กมาแรง ใช่ไหม
<laughs> น้ำมันแพงรถเล็กก็มา
<laughs> ทุกบอกก็จะเป็นสไตล์ของคล้ายๆเป็น มิตซู ตัว พวก Edition ตัวโฉมเนี้ยนะครับก่อนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนหน้าแต่งหน้าทาปากใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดู City ตัวท็อปแต่ไม่สุดเพราะว่าเดี๋ยวจะไปบอกว่าทำไมถึงไม่สุดนะไปดู บ่งบอกถึงรถเพิ่งเข้าใหม่แบบร้อนๆเลยเห็นไหมยังไม่ได้ล้างล้างไม่ทัน <laughs> คันนี้นะครับเป็น City หนึ่งจุดห้า เอส วี ต้องแจ้งก่อนตัวท็อปสุดของเขาหรือตัวพิเศษก็คือ City เอส วี Plus ตัวนี้เป็น เอส วี ดูดิยังความยังไม่ได้ล้าง อันนี้คุณตากล้องน่าจะไม่ชอบนะเพราะมันเขลอะอยู่ใช่ไหม
อื
<laughs> ตัวนี้ปี
ม
หนึ่งห้าจุดหนึ่งหก ไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ป้ายแดงขายอยู่ เจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ สี่แสนเจ็ดหมื่น เราขายอยู่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึงจะเป็นปี สิบห้าจุดสิบหก แต่รถก็ยังสวยอยู่เห็นไหมคุณตากล้องนี่ยังไม่ได้ล้างนะเนี่ย ดูห้องเครื่องเนี่ยนี่ยังไม่ได้ล้าง สภาพเป็นไง
ชอบเอาเรียวๆให้ลูกค้าดูเนาะ
เฮ้ย ของเราก็ไม่เฟกดิ เราต้องไม่โกหกต้องจริงใจกับลูกค้าถูกไหม เนี่ยหัวน็อตเม็ดอาร์ค marking ป้ายมอกอยู่ครบเลย เดี๋ยวเราไปดูสเปค เอส วี ด้านในว่ามีอะไรบ้าง ไป เอส วี ก็จะมีในเรื่องของ Keyless Go ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Push Start ตัวนี้มีระบบป้องกันล้อหลังสไลด์ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าไม่อยู่ที่ ไหนว่าไม่เดี๋ยว
น่ารักจังเลยหน้าปัดเขา
เออ นี่ไม่เดี๋ยวหาก่อน นี่ หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โลนะครับ พวงมาลัยเป็น Multi Function พร้อม Paddle Shift นะครับ ฝั่งนี้จะมี Cruise Control ให้คือฝั่งขวามือฝั่งซ้ายมือจะเกี่ยวกับ โทรไอเกี่ยวควบคุมเสียงนะครับ แล้วก็ on board นิดๆหน่อยๆให้นะครับ โทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียงมีให้ มีจอ พร้อม กล้องมองถอยหลังให้นะครับ แต่เฮ้ยมีเซ็นเซอร์องศาให้ด้วยเห็นไหมเห็นนะ โอเคนะ ถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องของแอร์เป็นออโต้ให้นะครับ แต่ไม่แยกซ้ายขวาอิสระให้นะครับ ผมบอกก่อน ถัดลงมาด้านล่างเป็น power outlet เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี มีให้ครบนะครับ มีให้ตั้งกี่อันนะสองอันเนี่ยดูดิ ให้มามาเยอะแยะ <laughs> เราเล่น ให้มาได้ดีแล้ว <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่าเลย ส่วนเกียร์ก็เป็นออโต้ พี อาร์ เอ็น ดี กดมา S ก็จะ shift เกียร์ได้แล้วนะครับ บอกก่อนเลย เบรกมือแบบธรรมดาให้นะครับ ใช่ ช่องซ่อนกิ๊กไม่มีอะไรมีแค่เล็กๆ นิดเดียวเองนะครับ
อืม
เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าแบบดูลื่นๆหน่อยดูหรูหรา เอส วี Plus กับ เอส วี จะต่างกันตรงที่ว่าเรื่องของ Airbag จะมี หก ใบ แต่ตัว เอส วี จะมีแค่จะสี่ตัวนี้เหรอ ตัวนี้สองนี่เหรอเออตัวนี้มีน้อยจังอะนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอก Honda ช่วงล่างเขาดีเขาบอก ตัวนี้มีระบบ Econ ให้ด้วยนะครับ ผมบอกก่อนเลยประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น ยังไงนะครับ บอกก่อนเลยว่าเมษาเนี้ยสงกรานต์เนี่ย กลับบ้านเรามี gift voucher แจกรถทุกคันที่ออกกับ JAXX Auto Trade หมื่นห้าพัน บาท พร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ย เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง เดือน ของแถมมีให้ หก อย่างรถทุกคัน รีบมานะครับ หมดเขต สามสิบ เมษายนปีนี้ หกห้า นะครับ วันนี้นะครับขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต๊อดต่อนะครับ น้องเบียร์น้องปะนะครับ ที่มาช่วยจัดรถทริปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคุณตากล้องน้องตัวสั้น มั่นคงวงเล็บ ห้าสิบ แล้วนะครับ
ไม่ต้องบอกเขา
แล้วก็ ขอบคุณน้องสายผอมเรานะครับ คุณจักรีนะครับ เจ้าหน้าที่ตัดต่อสุดยอดของเรานะครับ วันนี้ผมเอา JAXX Auto Trade ลาไปทำคลิปต่อไปดีกว่าครับผม สวัสดีครับ ยาว